วันนี้เป็นวันเลือกตั้งครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก บ่ายกว่าๆบ่ายสองครับ พายุฝนกำลังจะตกครับ ตอนนี้ ลมแรงมากๆครับผม โอ้โห พายุวิปโยค ต้นไม้ใบหญ้าปลิวว่อนเลยครับ คาดว่าจะตกหนักตกแรง เฉพาะลมนี่ก็ น่ากลัวแล้วครับ บางทีผมก็ชอบบรรยากาศ ของความเป็นฝนตกเมื่อสองวันที่แล้วก็ ไปถ่ายคลิปเจอพายุแบบนี้แหละครับ โอ้ กลัวแต่ว่าต้นไม้จะหักทับหลังคาบ้านครับ ลมแรงจริงๆครับวันนี้ครับผม เพราะบางทีเราอยู่บนที่สูงเราสามารถ มองเห็น บรรยากาศโดยทั่วไปครับ ชมบรรยากาศฝนตกยาวๆไปด้วยกันครับ สามวันซ้อนครับที่ฝนตกหนัก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ฝนตกหนักในวันเลือกตั้งครับไม่ทราบว่า จังหวัดอื่น เจอพายุแบบนี้ไหมครับผม โอ้โห ยิ่งเป็น หลังคาสังกะสีก็ จะได้ยิน เสียงฝนได้ชัดครับ เขาลูกนู้นที่มองเห็นไกลๆก็เริ่มที่จะไม่เห็นเนื่องจากว่า สายฝน ได้บดบังครับ ดีไม่ดีวันนี้ก็ อึ่งออกอีกเช่นเคยครับ นี่ผม กางร่มแม่ค้าครับ โอ้ ไม่ทราบว่าบรรยากาศ ตามหน่วยเลือกตั้ง บางแห่ง ตามต่างจังหวัด บางครั้งใช้ ศาลาการประเรียนวัด บางครั้งใช้ โรงเรียน เช่นพื้นที่ตาม ภูเขาภาคเหนือภาคอีสาน และอีกอย่างหนึ่งก็ในระหว่างช่วงการนับคะแนน ก็ไม่อยากให้ไฟดับครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกตั้งแต่ละครั้ง ตามหน่วยต่างๆต้อง เตรียมแผนสำรอง ในเรื่องไฟฟ้า แสงสว่าง ต้องมีเตรียมพร้อมไว้ครับ หากไฟดับเสร็จปุ๊บเราก็มี เครื่องปั่นไฟสำรอง หรือไม่ก็ต้องการขนย้ายหีบบัตร เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันก็มีครับ โดยเฉพาะ พื้นที่ภาคเหนือ ที่มีภูเขา เยอะครับ